สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเกศสุดา กลิ่นเทศ นักศึกษาคณะครุศาสตร์ สาขาวิชาภาษาไทย จะมารายงานข่าวเศรษฐกิจเรื่อง เตรียมสรุปปิดบัญชีโครงการรับจำนำข้าว 3 พฤศจิกายนนี้ 5 เดือนของการเข้าบริหารประเทศของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ การสะสางโครงการรับจำนำข้าวเป็นภารกิจที่สำคัญ เนื่องจากหลายฝ่ายประเมินว่าประเทศสูญเสียเม็ดเงินไปหลายแสนล้านบาท แต่ก็ยังไม่มีตัวเลขที่ชัดเจน ขณะนี้คณะอนุกรรมการปิดบัญชีโครงการรับจำนำข้าวได้จัดทำรายละเอียด คาดว่ากลางเดือนนี้น่าจะทราบตัวเลขที่แท้จริง โครงการรับจำนำข้าวในสมัยรัฐบาลชุดที่แล้ว ดำเนินการ 2 ปี ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2554 ถึง พ.ศ. 2556 รับจำนำข้าวเปลือกไปทั้งหมดเกือบ 56 ล้านตัน ใช้วงเงินไปทั้งหมดกว่า 8 แสนล้านบาท ในการประชุมคณะกรรมการนโยบายข้าวเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา มีการสรุปตัวเลขการขาดทุนโครงการรับจำนำข้าว 3 โครงการกว่า 3.3 แสนล้านบาท แต่ตัวเลขนี้เป็นตัวเลขที่มีการขาดทุนเมื่อมีการระบายข้าวในราคาตลาดออกไป และยังไม่นับรวมข้าวในการดูแลขององค์การคลังสินค้า และองค์การตลาดเพื่อเกษตรกรที่มีข้าวหายไปเกือบ 3 ล้านตัน นายรังสรรค์ ศรีวรศาสตร์ ปลัดกระทรวงการคลังระบุว่า ขณะนี้การตรวจสอบปริมาณข้าวจากทั้งสองหน่วยงานได้รับการปรับปรุงแล้ว และคาดว่ากลางเดือนนี้จะสรุปผลการดำเนินการทั้งโครงการได้ ก่อนเสนอให้คณะรัฐมนตรีทราบ ในขณะนี้ยังคงมีข้าวเหลือในสต็อกรัฐบาลประมาณ 18 ล้านตัน หากขายในราคาตลาดขณะนี้คิดจากข้าวเปลือก 5% ความชื้น 5% ที่ตันละ 8,000 บาท จะขาดทุนอยู่ที่ 1.44 ล้านบาท ซึ่งยังไม่รวมค่าเสื่อม หากทั้งนี้หากคิดค่าเสื่อม ปลัดกระทรวงการคลังระบุปีแรกคิดที่ร้อยละ 10 และเพิ่มตามลำดับ โดยปีที่ 5 ค่าเสื่อมจะอยู่ที่ร้อยละ 40-50 ซึ่งโครงการรับจำนำข้าวดำเนินการมาแล้ว 2 ปี ค่าเสื่อมข้าวในสต็อกถัวเฉลี่ยน่าจะอยู่ที่ร้อยละ 20-25 เมื่อบวกค่าเสื่อม ซึ่งน่าจะอยู่ประมาณ 5.4 หมื่นล้านบาท ถึง 6.7 หมื่นล้านบาท เท่ากับข้าวในสต็อกณเวลานี้ ขาดทุนรวมราวๆ 2 แสนล้านบาท บวกรวมขาดทุนก่อนหน้านี้กว่า 3.3 แสนล้านบาท การปิดบัญชีรับจำนำข้าว 2 ปี ผลการขาดทุนไม่น่าจะคลาดเคลื่อนจาก 5 แสนล้านบาท แต่หากราคาข้าวในอนาคตขยับขึ้น ผลขาดทุนก็จะลดน้อยลงตามสัดส่วน ลดเกรดข้าวหอมมะลิไทย พาณิชย์เดินหน้าทบทวนมาตรฐานข้าวหอมมะลิ เล็งการยกเลิกเกรด 98% เหลือ 92% และเพิ่มมาตรฐานต่ำลงมา หวังตีตลาดระดับล่างนิยมข้าวหอม ดิฉันนางสาวเกศสุดา กลิ่นเทศ ขอจบการรายงานข่าวเศรษฐกิจเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ